วันนี้เราจะมารีวิวถั่ว ที่เป็นผง ต้มยำ นี่คือเราจะกินถั่วและกินผักก่อน กินถั่วก่อนแล้วกัน นี่นะครับ texture ของตัวมันจะเป็นแบบ มีอะไรเคลือบก็คือผงต้มยำละมั้ง มันจะบอกว่ารสชาติ จะหวานหวานเผ็ดๆแล้วก็ เปรี้ยวๆนิดหน่อย นี่คือผัก กิน โอ้ยโอ้ยผักนี่ ผักก็จะเป็นแนวทางกรอบเลยนะ ไม่มีเหนียว ถ้ากินคู่กันจะเป็นแบบนี้ อร่อยนะ นี่คือถั่วแบบนี้ กรอบมากอ่ะ นี่ อุ๊ย ไม่เป็นไรหรอกนี่นะ มันอร่อยมาก แต่มันเผ็ดเพราะมันเป็นรสต้มยำ เผื่อใครอยากรู้ว่าเราซื้อมาจากไหน เราซื้อมาจากโรงเรียนนี่เอง โรงเรียน ถ้าใครอยู่แถวนี้ก็จะรู้จักโรงเรียนสุรินทร์นะ อร่อยมาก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  อร่อยมาก ผักติด เราปิดรายการก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงใหม่ บ๊ายบาย